เหตุการณ์และข่าวสารวันนี้ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจและสำคัญมากมายมาดูกันว่ามีอะไรบ้างบนเวทีการเมืองและสังคมวันนี้ ราคาน้ำมันวันนี้ เริ่มต้นกับราคาน้ำมันวันนี้ที่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตประจำวันของเราราคาน้ำมันวันนี้ หก พฤศจิกายน หกแปด มีการปรับเปลี่ยนเป็นราคาเท่าไรตามที่เห็นได้ว่ามีการอัปเดตราคาใหม่ๆ มากมายแต่ข่าวนี้มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราไหม มาดูกันว่ามีการปรับราคาเป็นอย่างไร และมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเราไหมบ้าง ราคาทองวันนี้ ข่าวราคาทองวันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งมีการอัปเดตราคาทองคำใหม่ๆ ที่เป็นที่สนใจของผู้ลงทุนและคนรักทองคำมาดูกันว่าราคาทองวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร และมีผลกระทบต่อการลงทุน หรือการใช้ชีวิตของเราไหมบ้าง ข่าวการเมืองและการเผยแพร่ข่าว มีข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเมือง และการเผยแพร่ข่าวสารมีการจี้พบตำรวจเอาผิด